พี่น้องเอ้ยตั้งแต่บวชเป็นพระมาจิตใจก็ยังหำหีหำห้อนอยู่แต่น้ำเรื่องผู้สาว จักเป็นจังใดแน่โน้พวงเอ้ย มามือนี้พระอวมนอนในห้องอารามท้องฟ้าแจงซองใบหนังสือมาทองธรรมบทผูกเก่ามโนบุญคุณพระไทย ตัวผมนอนอยู่ในวัดอ่านหนังสือกะบ่ได้มันลอยเรื่องกวนสมองพ่อป่านฟองกวนลบถูกมูลมมันทวน โทน พระเอาขันนิมนต์อุบาสกนางน้องแดนอินทผาทองทั้งเมืองบ้านพี่น้องเก่า คิดไปไปมามา สังสิได้ห่างเจ้า จิตใจเศร้า บ่ซื่นบานแสนลำพัน โอ้ย โอ้ยเวน เอ้ย เอาละมือนี้สิได้ออกเดินทางไปตามกิจนิมนต์ที่หลวงปู่โกเพิ่นมอบหมาย เณรเอ้ยเณรเอ้ยเตรียมตัวออกเดินทางไปเมืองอินทปาท่องกันซุมเฮา ลามามือนี้ลาก่อนเด้ออาสมบทศาลากวงหลวงปู่โกวัดป่าถือเอาขันมาลาสิได้พัดผากห้องวิหารกวงกวงสถาน ลาไปกวนบุพชาติกิ่งก้านสูงตะงานโพทองเหี้ยมทั้งสามสี่ห่างนอนไปต่างดินแดนบ้าน ลาทั้งหอหงห่านรัตนาไตต่อลาทั้งหอผาแก้วจุฬาเลื่อมส่องใส นับตั้งแต่มือนี้เหี้ยมสิลงภาคใต้ออกเดินเที่ยวทุดงคดไปตามกิจของภาคหังคณาลง ปาง หากมีวันเวลา เฮียมสิขึ้นมาสร้างเมืองเวียงจันทน์ให้มันหง บอกแม่เด้อ บอกแม่ป้าพ่อลุงกับทั้งแม่ออกคำ ทั้งโยม เท่า ผู้สุคนเดนอ โอ้ยโอ้ย ผมลา เด้อ